ปลายทางสถานี
สวัสดียามคืนครับ รางสามเป็นหกหกห้านะครับ คีด วาย ห้าสองสามสามนะครับ ส่วนรางหนึ่งที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับแหม นึกว่าจะหลีกสามขบวนนะครับเพราะว่าหกห้าเข้ารางสาม นะครับ อัลสตอม สี่สองหนึ่งแปดตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะครับ เสียงอัลสตอมที่คุ้นเคย อ่า
ขบวนรถธรรมดา
ก็ หกหกห้าจะล้อหลีกสี่ศูนย์แปดอีกขบวนหนึ่งนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าสองหนึ่งหนึ่งจะไปเจอสี่ศูนย์แปดที่วังกลางนะครับ อ่า เลยหลีกสองขบวนไปช่ำๆนะครับเพราะว่ารถอยู่รางสาม นานๆทีจะเห็นนะครับ มืดว่ะ นานๆจะเห็นอัลสตอม สี่สองหนึ่งแปดมาสายเหนือนะครับนานๆทีเท่านั้นเลย